สวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับตัวละครไบเกอร์ แอดิคอลวอร์เซอร์ เมื่อก่อนเขา ได้ใส่สูทแต่เขาไม่ได้ตาบอด ตามเป็นดราก้อนบอลเขา ตาม โอเกอร์มาชิเกอร์ปาราชีอีโก้ ตอนที่เขา อยู่ในสภาพ รู้ป่ะเป็นสภาพไหนรู้ไหม เราอยู่ในสภาพสีขาว เขาอยากมาดูแล ต้องตา ได้กลับมาใส่สูทอีกครั้ง ชุดนักรบของเขา แต่แถมวันนี้เขาได้ตาบอดเป็นรายการฟรี เขาก็ต้องถูกองค์กร เพื่อ แต่ตอนนั้นเขาเคยหายปีศาจเขาเคยหายปีศาจไป อาวุธชิ้นแรกที่เขาได้ใช้ ตอนที่เขาตาบอด Rider of the Wolf ไม่ได้ตั้งชื่อนี้นะ Rider of the Wolf เป็นอาวุธมีดสั้น ถ้าแปลไทยก็ ผมจะไม่อยากพูดอะผมอยากตั้งชื่อว่า ถ้าไม่ตั้งชื่ออย่างเงี้ยถ้าแปลไทยก็ เขาเป็นมีดสั้นที่ ทรงพลังสุดๆตอนที่ศัตรู บอกความลับว่า ตาบอดออกไปทำได้หมด ของผม แล้วก็ช็อตจะ เอาผ้าบนแผลมาวัดให้สาม แบบมีชีวิตอยู่ด้วย อาวุธนี้เป็นอาวุธหลักของเขาที่ใช้ เขาได้โดนแรงกด เสียงไป ด้วยความไว ก็ เพื่อจะสื่อสารกันเลย เอาจริงดิฉันต้องมารับมือกับไอ้นี่สักที ฉันมีนามว่าหุ่นยนต์ไมเกอร์ตัวเขาที่สูสี วิ่งมาสี่ทิศ ข้างนอกศัตรูเพียบเลย ลูก ใส่หน้ากาก เฮ้ยฉันไม่อยากใส่อ่ะฉันมีแว่นเหลือ เอ้ย คือการลูกตาบอดเหรอวะเฮ้ยทำยังไงดิ จับ คิดว่าฉันเป็นเพื่อนเล่นลอยหรือไง ยังไม่รู้บอกความลับของแกมันสุดเลย ไม่งั้นแกตาย ว่าบอกก็ได้ครับต้องเอาคนอะไร ใส่บอกตัวนั้นเองครับเฮ้ย ไอ้ชั่ว ผมเป็นปกติติดตามเรื่อง ติดตามเรื่องอะไร มอง ไกเกอร์แอป ดาเรค ต้องของคุณตัวเอกโซโล่ก็ว่า รับชื่อโซโย ในภาคดาว จะเอาได้ โมจะเอาตายผมรู้ได้ละพยายามจะทำ ฮอบบี้เหรอ โดยเฉพาะเลยนะ ทำไมคุณถึงใช้ มีดเล่มนี้นี่แหละ เป็นมีดประจำตัวผม ถ้าใครมายุ่งกับฉัน ฉันจะ มรดกมีดเล่มนี้ฉันจะมอบให้กับแก จริงเหรอครับ จริงสิ ถ้าฉันไม่มอบให้กับแกแล้วใครจะเป็นคน ใช้มันล่ะ มีดเล่มนี้มันทำมาจากอะไรบ้าง โลหะเหลวหนึ่ง สิ่งโซเดียมหนึ่ง โซเดียมแร่ในตำนานใช่ไหมใช่ โอเกอร์ดาร์กเฟดหนึ่ง ดาร์กเฟดเป็นของอันตรายนะครับ เราก็ใช้วิชาดาบแปดทิศได้ อ๋อผมขอฆ่าคนนี้แล้วกันนะ ไอเกอร์ ไม่ผลิตหุ่นยนต์พวกนั้น เฮ้ยเจาะสมองฉันทำไม โอ้ หนูไม่ผ่าให้กลายเป็นหุ่นยนต์เลย อาวุธนี้ไม่ได้ทำไม่ไง หมดสนุกแล้วเหรอไอ้จูพวกซอมบี้ ไอ้ไง โอ้ และยังมีหมอรักษาที่ ทำให้นายหายแขนขาด หมอเหรอครับ ไม่มีอะครับ ผมก็ใช้ชีวิตไม่ได้แล้วสิ นายฉันบอกไปเลยนะว่า ดู นายสามารถใช้ขาโคลนไปได้ไปก่อน ไอ้ซอมบี้ตัวนี้รักมันมากจริงๆ ครอบครัวของฉัน มันได้สิ มาลองตอบกับฉัน ใครอยู่ภายใน เขาเป็น AI ที่สามารถเอาคนออกมาได้ แทง ต้องแทงหัวผมก่อนดู อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาคน เฮ้ย มาแล้วเหรอแจ็ค เฮ้ย อะไร เราใช้อะไรเป็นอาวุธ ในตำนาน ก็บอกแล้วว่าจะใช้ขวาน ใช้ดาบมันก็ไม่ถูก ชิง ดีจ้ะ โอ้โห นี่ไง มาจากไหน บุคลิกอะไรเราเข้าสิงเนี่ย ว่าแจ๊ไอ้บักแก เออ คำสาปอีกแล้ว เออ ไอ้ คำสาปไปจากนั้น จะตัดสินเองว่า